คุกไอซ์ก้าวไกลเร่งนิรโทษ 112 ตามหลอนคดีล้มล้าง 25 ธันวาคม หลังสสคนดังตัวตึงของสภาไอซ์-รัชนกศรีนอกสสกรุงเทพมหานครยังได้ไปต่อไม่ต้องหลุดจากสสเพราะศาลอาญาให้ประกันตัวในคดี 112 ที่ถูกศาลอาญาสั่งจำคุก 6 ปี สิ่งที่ต้องติดตามคือเส้นทางการเมืองของไอซ์-รัชนกต่อจากนี้โดยหากวิเคราะห์รูปคดีก็มีโอกาสสูงที่ไอซ์-รัชนกชื่อน้ำแข็งแต่ร้อนเป็นไฟอัคคีอาจได้อยู่เป็นสสอย่างน้อยก็ 3 ปีหรืออาจครบเทอมเพราะกว่าคดี 112 ที่ทำเอาเงาหัวเกือบขาดกว่าคดีถึงที่สุดในชั้นศาลฎีกาตามปกติก็ใช้เวลานานพอสมควรน่าจะร่วมๆ 3-4 ปีเว้นแต่เกิดเหตุแทรกซ้อนเช่นหากในชั้นศาลอุทธรณ์ที่คาดว่าจะไม่เกิน 2 ปีถ้าผลคำตัดสินหากไอซ์-รัชนกไม่รอดยังโดนคำตัดสินจำคุกแบบศาลชั้นต้นแล้วศาลไม่ให้ประกันตัววันตัดสินคดีหากเป็นแบบนี้อาจหลุดจากสสได้ขณะเดียวกันไอซ์-รัชนกยังมีชนักในเรื่องที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าถูกร้องเรียนไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่คาดวันหลังเข้าสู่ปีใหม่ 2567 สำนวนคดีข้างค้างของพวกสสหลายสิบคนที่ถูกร้องไปที่กกต.ที่เรื่องอยู่ในแฟ้มลับการพิจารณาของกกต.ในปีหน้ากกต.จะเร่งสะสางให้จบโดยเร็วจึงต้องรอดูกันว่าไอซ์จะฝ่าด่านกกต.ไปได้หรือไม่หรือจะโดนสอยจนต้องมีการเลือกตั้งซ่อมเกิดขึ้นชะตาชีวิตการเมืองของไอซ์จึงยังมีฉากลุ้นระทึกที่นอกเหนือจากคดี 112 แต่ผลพวงจากคดีไอซ์-รัชนกที่โดนตัดสินจำคุก 6 ปีย่อมทำให้คนของก้าวไกลหนาวสะท้านกันทั้งพรรคทั้งพวกที่โดนคดี 112 ในก้าวไกลและเครือข่ายอาทิชนทิชาแจ้งเร็วหรือลูกเกดสสปทุมธานีโตโต้ปิยรัตน์จงเทพสสกทมอดีตหัวหน้ากาดม็อบ3นิ้วโดยทั้งสองคนโดนคดี 112 เช่นเดียวกับไอซ์-รัชนก รวมถึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ในคดีวัคซีนพระราชทานที่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสืบพยานในชั้นศาลอาญารวมถึงปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ก็มีคดีถูกแจ้งความเรื่อง 112 เช่นกันที่คดีอยู่ในชั้นพนักงานอัยการเป็นต้นขณะที่คนในพรรคก้าวไกลที่ยังไม่โดนคดี 112 แต่คิดจะแตะ 112 ในทางใดทางหนึ่งคงคิดหนักและระวังตัวมากขึ้นเพราะอย่างตอนนี้ก้าวไกลก็ต้องลุ้นในการสู้คดีที่พรรคถูกยื่นคำร้องเรื่องมีพฤติการเข้าข่ายล้มล้างการปกครองจากกรณีสสของพรรคเข้าชื่อกันยื่นเสนอแก้ไขมาตรา 112 ในสภาสมัยที่แล้วรวมถึงกรณีพรรคก้าวไกลนำนโยบายแก้มาตรา 112 ไปหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมา ซึ่งคำร้องคดีดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญที่มีนัดหมายสำคัญคือจะมีการเปิดห้องพิจารณาไต่สวนคำร้องคดีดังกล่าวในวันคริสต์มาสที่ 25 ธันวาคมนี้ที่คาดว่าพอศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนฝ่ายผู้ร้องผู้ถูกร้องและพยานที่เรียกมาในวันดังกล่าวเสร็จสิ้นลงศาลจะประกาศนัดวันลงมติและอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งน่าจะไม่เกินเดือนมกราคม 2567 โดยคำร้องคดีนี้ไม่ใช่คำร้องเพื่อให้มีการยุบพรรคก้าวไกลหรือตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคสสก้าวไกลแต่อย่างใด แต่เป็นคำร้องที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พรรคก้าวไกลยุติการเคลื่อนไหวเรื่อง 112 โดยเด็ดขาด โดยหากศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องเรื่องนี้ก็จบ แต่ถ้าศาลสั่งให้พรรคก้าวไกลยุติการเคลื่อนไหวทุกอย่างในเรื่องมาตรา 112 มันจะเป็นหัวเชื้อที่ทำให้ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามก้าวไกลนำผลคำวินิจฉัยดังกล่าวไปต่อยอดเป็นดาบ2ยื่นยุบพรรคก้าวไกลต่อไปผ่านช่องทางไปยื่นเรื่องต่อกกต.เพื่อให้กกต.ใช้อำนาจตามมาตรา 92 วงเล็บ 2 ของพรบพรรคการเมืองที่บัญญัติว่าหากพรรคการเมืองใดกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองให้กกต.ยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรค เรื่อง 112 จึงยังเป็นฉากระทึกการเมืองของคนพรรคส้มและก้าวไกลอย่างแท้จริงแต่ฉากเฉพาะหน้าเห็นได้ชัดคดีของไอซ์รัชนกจะยิ่งเป็นตัวเร่งให้พรรคก้าวไกลต้องใส่เกียร์ 5 เหยียบมิดเพื่อเร่งให้สภาพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมที่สสก้าวไกลเสนอเข้าสภาไปแล้วที่มีเนื้อหาเปิดกว้างให้นิรโทษกรรมคนทำผิดคดี 112 ได้โดยอ้างว่าทำผิดเพราะมูลเหตุจูงใจทางการเมืองตามที่เขียนเปิดช่องไว้ ทิศทางที่ปรากฏอย่างเชิงได้ว่าก้าวไกลจะเร่งให้สภาเอาร่างพรบนิรโทษกรรมมาพิจารณาให้เร็วที่สุดที่ตามคิวคือมกราคมปีหน้าแต่ว่าด้วยร่างพรบนิรโทษกรรมของก้าวไกลมีจุดอ่อนสำคัญคือพ่วงให้ล้างผิดคนโดน 112 ทำให้ก้าวไกลไม่มีแนวร่วมมีแต่แนวต้านขนาดฝ่ายค้านด้วยกันเองอย่างประชาธิปัตย์ก็ถีบหัวส่งไม่เล่นด้วยดังนั้นโอกาสยากมากที่ร่างพรบนิรโทษกรรมของก้าวไกลจะฝ่าด่านสภาได้เอาแค่สภาพิจารณาวาระแรกเชื่อได้ว่าโดนคว่ำกรบฝังมิดไม่ต้องถึงขั้นส่งไปให้วุฒิสภาพิจารณาเพราะสสทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านจะจับมือกันฝังกบถีบร่วงร่างของก้าวไกลตั้งแต่วาระแรกยิ่งเมื่อเห็นท่าทีของพรรคแกนนำรัฐบาลคือเพื่อไทยก็ยิ่งเห็นชัดว่าไม่อยากลงมาเล่นกับเผือกร้อนเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมแม้จะเริ่มมีเสียงเรียกร้องให้มีการเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสภาในนามของรัฐบาลแต่เพื่อไทยไม่รับลูกและวางแผนซื้อเวลาโดยจะใช้วิธีใช้เสียงข้างมากในสภาชะลอพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมไว้ก่อนโดยจะใช้วิธีใช้เสียงข้างมากในสภาชะลอพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมไว้ก่อนแล้วใช้วิธีตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่จะใช้เวลาเร็วสุดอย่างน้อยก็ 6 เดือนถึง 1 ปี ทำให้ที่พรรคก้าวไกลต้องการเร่งให้สภาพิจารณาเรื่องนิรโทษกรรมจะโดนเตะสกัดเพราะมันคือแผนของเพื่อไทยที่จะยื้อเรื่องนิรโทษกรรมออกไปให้นานที่สุดเพราะมีบทเรียนมาแล้วตอนเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมสุดซอยตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำให้เพื่อไทยต้องวางหมากรัดกุมแต่ขณะเดียวกันฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติที่คนในพรรคมีอดีตกปปส.
ที่มีชนะติดหลังเรื่องคดีความกันหลายคน เช่นเอกนัฏพร้อมพันธ์ ชุมพลจุลไสย วิทยาแก้วภราดัย ถาวรเสนเนียม ก็กดดันเพื่อไทยอีกทางด้วย การยกร่างพรบนิรโทษกรรมเสร็จแล้ว มีการให้สสของพรรคลงชื่อครบเรียบร้อยเกิน 20 คน โดยตามคิวรวมไทยสร้างชาติจะยื่นร่างดังกล่าวต่อสภาสัปดาห์หน้า ใช้ชื่อร่างพรบเสริมสร้างสังคมสันติสุข ที่มีเนื้อหาหลักๆคือนิรโทษกรรมคดีเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวชุมนุมทางการเมืองทั้งหมด ทั้งแพ่งและอาญา แต่ไม่ล้างผิดคดี 112 คดีทุจริต คดีอาญาร้ายแรง รวมถึงพวกสสพรรคเล็กอย่างปรีดาบุญเพิง จากพรรคครูไทยเพื่อประชาชน แม้จะมีสสแค่คนเดียวในพรรค แต่ข่าวว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าก็จะล่ารายชื่อสสให้ครบ 20 คน เสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรม แต่ไม่นิรโทษคดี 112 ประกบเข้าไปอีกหนึ่งร่าง โดยเนื้อหาจะเหมือนกับร่างพรบนิรโทษกรรมเดิมของนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ที่ยื่นต่อสภาสมัยที่แล้ว แต่พิจารณาไม่ทันเพราะยุบสภาเสียก่อน เรียกได้ว่าถนนทุกสายในสภาทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านขยับเอาแน่ กับการทำให้สภาต้องเอาเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมมาคุยกันให้จบในการประชุมสภาสมัยนี้ ปีหน้ามังกรทอง 2567 เรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมจึงอยู่ในลิสต์วาระร้อนทางการเมืองไทยมาแต่ไกล